สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ NBT มีคำตอบครับ วันนี้พบกันในวันจันทร์ที่ 30 กันยายน 2567 ทุกคำถามมีคำตอบ ทุกปัญหามีทางออกเช่นเคยกับรายการ NBT มีคำตอบนะครับ เรายังคงเกาะติดสถานการณ์อุทกภัยที่ยังคงเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ของประเทศนะครับ เมื่อวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์ที่ผ่านมาคุณแพทองธารชินวัตรนะครับ นายกรัฐมนตรีก็ลงพื้นที่ไปในพื้นที่ภาคเหนือทั้งเชียงรายแล้วก็เชียงใหม่ไปพร้อมกับท่านรองนายกรัฐมนตรี แล้วก็รัฐมนตรีหลาย ๆ กระทรวงนะครับ พร้อมคณะนะฮะลงไปแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่เดี๋ยวสักครู่หนึ่งอัปเดตกันว่าผลจากการลงพื้นที่ของท่านนายกรัฐมนตรีไปในพื้นที่ภาคเหนือแล้ว เสียงสะท้อนจากประชาชนที่สะท้อนขึ้นมาถึงผู้บริหารลำดับที่1ของประเทศเนี่ยฮะในการแก้ไขปัญหาสถานการณ์อุทกภัยที่มันยังคงเกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แต่ว่ามันมีประกาศเตือนภัยออกมาอีกแล้วครับ จากกรมอุตุนิยมวิทยา พาคุณผู้ชมไปอัปเดตก่อนครับ ทางกรมอุตุนิยมวิทยาครับประกาศฉบับที่ 5 เพื่อเตือนอากาศแปรปรวนนะครับในช่วง 30 กันยายนก็คือวันนี้นะครับจนถึง 3 ตุลาคมครับหลายพื้นที่จะมีฝนตกหนักลมกระโชกแรงก่อนที่อุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสครับ บริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนนะครับจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือด้านตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยแล้วก็ทะเลจีนใต้ประกอบกับร่องมรสุมจะพาดผ่านภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกลักษณะเช่นนี้จะทำให้ประเทศไทยตอนบนมีลักษณะอากาศแปรปรวนเกิดขึ้นครับโดยมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฝนตกหนักในบางพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกแล้วก็จะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ในพื้นที่ภาคเหนือนะครับ จากนั้นสภาพอากาศจะเย็นลงกลับมีลมแรงครับอุณหภูมิเนี่ยมีการคาดการณ์ว่าจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสในภาคตะวันออกเฉียงเหนือขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนครับระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและก็น้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านแล้วก็พื้นที่ลุ่มนะครับรวมถึงจะต้องดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วยครับ มีการคาดการณ์จังหวัดที่จะได้รับผลกระทบในวันนี้นะครับ30 กันยายนพื้นที่ภาคเหนือครับจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกแล้วก็เพชรบูรณ์ครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษแล้วก็อุบลราชธานี พื้นที่ภาคกลางครับเฝ้าระวังกันที่นครสวรรค์ลพบุรีแล้วก็สระบุรีครับส่วนภาคตะวันออกนะครับชาวนครนายกปราจีนบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดต้องเตรียมเฝ้าระวังสำหรับวันนี้นะครับส่วนในวันพรุ่งนี้ครับพื้นที่ภาคเหนือโอ้โหตั้งแต่เหนือบนซ้ายสุดของประเทศไทยเลยฮะจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนคร นครพนมชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษแล้วก็อุบลราชธานี พื้นที่ภาคกลางต้องเฝ้าระวังเพิ่มนะครับในวันพรุ่งนี้มีที่จังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีสระบุรีสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยารวมทั้งกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลด้วย ส่วนในพื้นที่ภาคตะวันออกครับจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็ ตราดครับ ในห้วงวันที่2แล้วก็3ตุลาคมไล่เลียงเลยนะครับต่อเนื่องไปจังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือก็คือจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกแล้วก็เพชรบูรณ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับจังหวัดชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์และสุรินทร์ภาคกลางครับจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีสระบุรีสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรีราชบุรีนครปฐม สมุทรสาครสมุทรสงครามแล้วก็รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกครับจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราด ภาคใต้ครับจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์แล้วก็ชุมพรนี่คือห้วง 2-3 ตุลาคมนะครับจับตาเฝ้าระวังตั้งแต่วันนี้นะครับ30 กันยายนจนถึง3 ตุลาคมเลย